ไนท์ถือเหรียญ 9 ดาบ 6 ดาบ 9 ถ้วย 7 ดาบ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็คิดมากนะ คำว่าโลกส่วนตัวสูงก็คือว่าทำอะไรไม่เปิดเผย <laughs> ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง การทำงานสามารถร่วมกับคนอื่นได้ แต่ถ้าในเรื่องของความเป็นส่วนตัวก็คืออยากอยู่คนเดียวนิ่งๆเงียบๆ หาความสุขง่ายๆ สามารถไปไหนกับเพื่อนฝูงได้ในเวลาทำงานหรือสังสรรค์ แต่ถ้าเสร็จแล้วก็จะไม่ไปรวมตัวกับใคร ก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็หาอะไรทำความสุขของเขาอะ จะเป็นความสุขง่ายๆ แต่มันโคตรมีคุณค่าสำหรับตัวเขาเองอะ บางคนอาจจะมองว่าความสุขก็คือการได้เดินทางไปนู่นไปนี่ใช่ไหม ได้กินของอร่อยต่างที่ต่างถิ่น แต่ตัวของเขาความสุขของเขาคืออะไร การได้อยู่กับตัวเอง การได้พักผ่อน การนอน <laughs> นี่คือความสุขของเขา แล้วเขามองว่าการเดินทางหรือการไปไหนเนี่ย ที่คนเยอะๆน่ะ มันเป็นอะไรที่เขาเบื่อ เบื่อมากๆ เขาไม่ชอบ เขาอยู่กับตัวเองได้ดีนะ นี่คือความเป็นเขา เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวธาตุดิน หรือถ้าไม่ใช่ ถ้าพลังงานเขาตรงก็เป็นตามเนี้ยนะคะ ไปดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไร ลักษณะความสัมพันธ์ 3 ดาบ ไม่ใช่มีความสุขขนาดนั้น 2 ไม้ 3 ไม้ มีการรอคอยและอยู่ห่างไกลกัน มีคนใดคนหนึ่งผลักความรู้สึกของตัวเองออก หรือปกป้องใจของตัวเองโดยการที่มีแรงผลัก จนคนภายนอกรับรู้ว่าอย่าเข้าใกล้เขา เดี๋ยวเขากัด ไม่ใช่ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่ เพราะในเรื่องราวอดีตของเขาอะ 3 ดาบ แล้วก็เนี่ย 5 ถ้วยเนี่ย ผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรงมา การที่จะกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาแข็งแกร่ง มันต้องใช้ระยะเวลาการรอคอย บางคนก็ใช้เวลา 2 เดือนหรือถึง 2 ปีนะ ถึงเขาได้ฟื้นคืนมาได้ถึงกับขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเริ่มมองถึงว่ามันส่งสัญญาณความไม่ปลอดภัยอะ หรือเขาจะไม่ได้รับสิ่งที่มันควรที่จะได้รับ หรือบางสิ่งบางอย่างมันเกินไปจากสิ่งที่เขาควรจะได้รับ เขาจะไม่คิด นั่นแสดงว่าเขาพยายามที่จะอยู่ในกรอบของความเป็นจริงให้มากที่สุด ไม่คิดอะไรที่มันเลยเถิดเยอะๆ แต่ออกแนวในการคิดแบบถ่อมตัวหรือเจียมตัวซะเยอะ ด้วยบทเรียนอันเก่าอะทำให้เขาอะยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้เต็มภาคภูมิขนาดนั้น แล้วก็มั่นใจได้ ก็ยังมีความกลัวๆอยู่ เป็นแบบนั้น แล้วยังไงต่อ 3ถ้วย The World 10 ดาบ 8 ดาบ ควีนถือ ดาบ ด้วยตัวเขาเนี่ย เขายังจมอยู่ในเรื่องราวเดิมๆ การถูกหักหลัง 3 ดาบ 3 ถ้วย คน2คน แต่ไปชอบคนคนเดียวกัน หรือคนที่เขาเคยชอบ หักหลังทิ่มแทงเขา ตอนนี้เขาก็เลยมีกำแพงให้กับทุกคน แล้วก็มีกำแพงกับคุณด้วย การมีกำแพงก็คือตัวคุณไม่ได้เข้าหาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เขาจะไม่เปิดความรู้สึกของเขาให้กับคุณซะทั้งหมด ในความรู้สึกของเขาคืออะไร เวลาเขาได้พบได้เจอคุณอะเขารู้สึกมีความสุขนะ ได้คุยกัน มันเข้ากันได้ในทุกๆเรื่อง คุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาอะ The World เขาแอบรู้สึกแบบนี้ แต่คุณจะไม่ได้รับรู้ เพราะไพ่ของเขามันคือไพ่ของการปิดกั้น เนี่ย ปิดกั้น ปิดหูปิดตา ไม่ได้รู้สึก คุณจะมีอะไรดีก็มีไป ไม่ได้รู้สึก แต่เก็บทุกรายละเอียดหมด แล้วก็ลึกๆ ถ้าไม่ได้หลอกตัวเอง ชอบ 3ถ้วย The World แต่คุณกับเขามันไม่ได้เริ่มมาจากความสัมพันธ์มาก่อนไง มันอาจจะมีในเรื่องราวของการพูดคุยเรื่องงานการช่วยเหลือกัน แล้วมันก็เกิดการได้เรียนรู้ซึมซับกันมาเรื่อยๆ หรือความผูกพัน มันเริ่มขยับไปทีละนิดทีละน้อยอ่ะ ตัวคุณควีนถือเหรียญ2ดาบ 9ดาบ 9เหรียญเสร็จแล้วก็เพจถือเหรียญเดวิล จริงๆอ่ะตัวคุณอ่ะก็รู้สึกดีกับเขานะ มันมี passion แรงดึงดูดซึ่งกันและกันอ่ะ Devil อ่ะ แต่คุณรู้สึกแบบลังเลกังวลใจว่าตัวเขาดูแปลกๆเนาะ แรกๆก็เหมือนกับมาหยิบยื่นความรู้สึกให้กับคุณเป็นแบบ จริงจังอ่ะ แต่พอหลังๆอ่ะ คุณกลับเป็นฝ่ายที่เปิดใจให้กับเขา พอเปิดใจเสร็จ เขาดึงใจของคุณออกไปจากตัวเขาอ่ะ ตอนก่อนเนี้ยคืออยากได้มาก พอได้เสร็จ พอคุณเปิดใจเขากลับ ไม่ได้ต้องการ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเหมือนเดิม ส่วนตัวคุณก็จะเอาใจกลับมามันก็ไม่ได้นะไง เพราะมันไปรู้สึกกับเขา ต่อให้แรกๆจะมีความตั้งด่าว่าฉันจะไม่รู้สึกกับเธอ แต่ด้วยความดีของเขา ความเอาใจใส่ของเขาอะ มันเลยทำให้คุณอะผูกพัน แล้วก็ ตัดใจยาก เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย ใช่ แล้วยังไงอะ ในอนาคตของเขาอะ เขาจะมีคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า Wheel of Fortune The Lover 5เหรียญ 2เหรียญ 4ดาบ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอะ ในอนาคตอะ ถ้าเขาไม่ได้คิดมากจนเกินไปความสัมพันธ์เนี้ยได้ไปต่อแบบคนรักคู่ครองนะ มันเป็นไพ่เนื้อคู่ แล้วก็ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีก โดยที่ใจตรงกันน่ะ แต่พอเขากลับนึกย้อนไปถึงเมื่อเรื่องในอดีต ไม่ทำแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ย รู้ว่าดีรู้ว่าใช่กลับไปณจุดเดิมจุดด้อยค่าตัวเอง ว่าเขาไม่มีทาง ที่จะได้ความรักที่ดีหรือเขาไม่ได้มั่นใจว่าคุณจะมีใจให้กับเขาเต็ม 100% เพราะด้วยอะไร เพราะด้วยตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในสายตาของเขาแต่ตัวเขาก็มีเสน่ห์ไม่น้อยหน้าไปกว่าคุณแต่คุณอาจจะมีอายุที่มากกว่าเขาหรือมี สถานะที่แตกต่างจากเขาเลยทำให้เขาคิดว่า มันเกินเอื้อมไปหรือไม่ กับการที่เขาจะมอบใจให้กับคุณหรือการนำเสนอความรู้สึกที่ดีๆแบบจริงจังจริงจังให้กับคุณ พอเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่น่าที่จะปลอดภัยเขาก็กันตัวเองแล้วก็ตั้งไม้ตั้งใจว่าจะไม่ให้คุณ ได้ล่วงรู้ความรู้สึกของเขาอย่างแน่นอน เขา ภายใต้ของความรู้สึกที่ดีใจที่ได้เจอคุณเขาจะกันไว้ด้วยไม้ไม่ได้รู้สึกเฉยๆไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้น แต่ในอนาคตของเขาเขามองนะ ว่าคุณคือคนที่ทำให้เขาได้มีลุ้นตลอดได้มีความตื่นเต้นตลอด แอบคิดพยายามด้วยเงียบๆในใจว่า ถ้าเขาพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยนะ แต่มันช้าหน่อยนะมันน่าจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของสถานะ และความสัมพันธ์เนี้ยเขามองว่า มันตรงใจเขาอะมันขึ้นไพ่10เหรียญอะแต่กว่าจะถึง10เหรียญอะเขาต้องค่อยๆเก็บนะ ค่อยๆเก็บประสบการณ์เก็บความรู้สึกเก็บรายละเอียดของคุณอะ ไพ่1ไม้ควีนถือไม้ เพจถือไม้คุณและเขามีพลังงานของความเป็นคู่ ความเป็นคู่ที่เหมือนในความแตกต่างแต่เข้ากันได้ ด้วยบุคลิกภาพเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่มีคนเข้าหาเยอะมีตัวเลือกด้วยกันทั้งคู่ แต่ลึกๆแล้วอ่ะคุณรู้ไหมว่า เขาอ่ะ กำลังเข้าใจผิดว่า ถ้าเขาอ่ะมีอีโก้ใส่กับคุณอ่ะเขาจะชนะใช่ไหม แต่ คล้ายๆเขียนเสือให้วัวกลัวใช่ป่ะ จะเป็นแบบนั้นแต่พอเขียนเองเสร็จเขากลัวเองเพราะสิ่งที่ได้นั่นคือ strength เขากลับอยู่ใต้ความรู้สึกของคุณหรือคุณมีอิทธิพลมีผลต่อใจเขามากๆเพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองตั้งแต่ต้น อะไรไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรถ้าใช่คุณก็จะลองเสี่ยงดู ดูให้มันรู้ผลกันไปเลยว่า มันจะไปได้กันจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่การคุยแบบไม่มีสถานะแต่มีใจ มันออกมาในทิศทางว่า มีใจด้วยและในอนาคตมันจะมีสถานะอีกต่างหากจาก6ถ้วยเพิ่มไปเป็น10ถ้วย ความรักความเข้าใจความเป็นครอบครัวจะเกิดขึ้น และเขาจะทำยังไงต่อ Temperance 10 ไม้ 5 ไม้ 4 ถ้วย 8 ถ้วย ขยายด้วย The Star เขาตั้งใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เนี้ยหลายครั้งแล้ว เพราะด้วยตัวเขามองว่ามันคงไม่ประสบความสำเร็จหรอกในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะคุณดูเป็น The Star ดูเฉิดฉาย ดูมีอะไรที่เยอะ แล้วก็มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้อะ เขาก็ ไม่อยากที่จะต้องลงสนามแข่งกับใคร ถ้าจะได้ก็ได้ด้วยตัวของเขาเองโดยไม่ต้องทำอะไร เพราะอีโก้มันค้ำคอ นี่คือสิ่งที่เขาคิด และคุณอ่ะ คุณทำไง The Hermit Justice 3 เหรียญ Queen ถือถ้วย Death ได้เลย ถ้าตั้งใจอยากจะมีอีโก้ อยากจะชนะแบบนั้น อยู่ไปเงียบๆคนเดียว จะให้สถานะใครก็ไปให้ ตัวคุณไม่ต้องการรับ เอาถ้วยเก็บ พร้อมที่จะจบ แต่ตรงกลาง3เหรียญ เขากลับไม่อยากจบ พอตัดสินใจได้ ประมวลตัวเองได้ <laughs> อยาก เริ่มต้นที่จะเรียนรู้คุณเป็น step by step ไปสู่ความเป็น ความรักที่มั่นคงในอนาคต นี่คือสิ่งที่เขามองเอาไว้ แล้วเขาจะยอมลดอีโก้หรือเปล่า ไพ่หนึ่งไม้ King ถือถ้วย The Magician Page ถือดาบ Judgment King ถือดาบ The Hangman โดยสรุปแล้วเนี่ย คิดว่าตัวเขาอะ จะตื่นรู้ได้นะ ไพ่ The Magician อะตื่นรู้ได้ว่าโชคชะตาเนี่ย ส่งคนดีๆมาให้เขาแล้วอะขืนเขาจะเอาชนะด้วยอีโก้อะ อีโก้คือกิเลสนะ กิเลสที่เอาเข้ามาเป็นตัวบังหน้าว่าเขาเก่ง เขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้แพ้ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ จะต้องเป็นผู้ชนะ เขาคิดผิด การแพ้ไม่ใช่หมายถึงว่า มันจะแย่ขนาดนั้น การแพ้ในที่นี้หมายถึงการยอมรับใจตัวเอง ว่ารู้สึกกับคุณ แต่ เขาแพ้ตรงที่เขาไม่กล้าแสดงออกมากกว่า เลยใช้อีโก้ แล้วก็ไม่ทำงานในความสัมพันธ์โดยอ้างว่า อีโก้คือตัว ที่จะทำให้เขาชนะ อันนั้นเขาหลอกตัวเอง เพราะมันไม่มีวันที่จะชนะหรอก เพราะคุณก็ไม่เข้าหาอยู่แล้วกับคนที่มีอีโก้ คุณจะเข้าหาคนที่คุณมั่นใจว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณมีความสุขความเข้าใจ มันอยู่เหนือสเปคอะไรใดๆ คือมันจะต้องมีความสุข และทีเนี้ยตัวเขาอะอยากเอาชนะคุณใช่ไหม เมื่ออยากเอาชนะเขาจะใช้อีโก้กับคุณ เขาจะแพ้โดยยังไม่ต้องลงสนาม เพราะคุณไม่ให้โอกาสคนที่มีอีโก้อยู่แล้ว The Tower มันเลยเกิดเรื่องที่เขางง เขาไม่ทันได้คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาสามารถเอาชนะใจคุณได้ด้วยหลายวิธี ก็คือการแสดงออกซึ่งความชัดเจนไปเลย ในสิ่งที่มันเป็นปมปัญหาของเขาก็ส่วนปมปัญหาในเรื่องของความรู้สึก ก็ส่วนเรื่องของความรู้สึก ถ้าเขารู้สึกดีกับคุณ เขาได้เริ่มต้น เขามีโอกาสชนะ ใช่ไพ่ The Chariot แต่ทีนี้เขาคิดว่าอีโก้ของเขาอะสามารถชนะได้ ไม่ใช่ เขาจะชนะใจคุณได้โดยการที่เขาจะต้องเข้าหาคุณแบบสม่ำเสมอ แล้วก็การที่จะต้องเข้ามาด้วยความจริงใจ เข้ามาแบบปะติดปะต่อ ไม่ใช่มามาหายหาย ซึ่งคุณเป็นคนที่ดูคนออกนะคะ แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดเท่านั้นเอง เราจะเอาไพ่ The Romance Angel นะคะ The Romance Angel R E I O U ใช่ The ความสัมพันธ์นี้เป็นไร Stay optimistic about your love life มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมี ท้าวเวสสุวรรณ ปาพิฆเนศ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอะที่ไปมูเตลูแล้วร้องขอมา จะได้ ทั้งคู่มีใจที่ตรงกัน This could be the one แต่ตัวเขามีความเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะ ชอบการเอาชนะ สุดท้ายมันก็แค่ความห่างกันด้วยการที่เขาไม่ยอมรับความรู้สึก และพอ ยอมรับความรู้สึกได้ ก็รู้สึกคลั่งรักมาก ความรักโรแมนติกก็จะเกิดขึ้น จากที่ตัวคุณอะได้กลับไปรักตัวเอง แล้วก็จะปล่อยให้เขาได้ใช้อีโก้ของเขาไป ไม่ว่าจะใช้กับใครก็ใช้ แต่ไม่สามารถที่จะใช้อีโก้และชนะคุณได้อย่างแน่นอน จะต้องแพ้ โดยที่คุณอะ จะไม่คาดหวังความสัมพันธ์ครั้งนี้ จบก็คือจบ เพราะว่าเขา ไม่ได้ตรงกับใจที่คุณต้องการ คุณชอบคนที่เข้ากันได้ พูดกันรู้เรื่อง แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องเยอะ ไม่ต้องการงานแต่งงานมโหฬารมโหรี คนใหญ่คนโตขนาดนั้น เป็นคนธรรมดาแต่รักจริงอย่างเงี้ย จะเกิดขึ้น มันปลอดภัยที่จะรัก เดี๋ยวเขาจะปรับปรุงตัวเอง ฮันนีมูน จะได้ไปต่อนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เนี่ยมันขึ้นไพ่ engagement นั่นก็คือว่า มันจะเกิดในเรื่องของการ ได้ครบ ตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นในการดำเนินความสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้วย ทั้งๆที่แรกๆอ่ะ คุณก็มองว่ามันไม่น่าที่จะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหม ด้วยความคิดแนวคิดแล้วก็ทัศนคติไม่ตรงกัน คุณเป็นคนที่ใช้เหตุและผล แต่เขาเป็นคนที่ชอบใช้อีโก้ เขาคิดว่าอีโก้มันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขาก็แพ้ แพ้คุณน่ะ เพราะคุณมีแต่ ความจริงใจ ความจริงจัง ใครมาดีดีกลับ ใครมาร้ายก็ร้ายกลับ ใครมารัก ก็ต้องดูก่อนว่าสมควรรักไหม แต่ถ้ามาแล้วเหมือนหมาหยอกไก่ ก็ไปให้ไกลๆ นี่คือความเป็นคุณ ไปดู คำแนะนำจากไพ่ให้กับคุณนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้กับคุณ ไพ่จะบอกว่า ให้ตระหนักคิดก่อนก็ได้ ไม่ต้อง รีบเปิดโอกาสให้กับเขาอะ เพราะยังไงคุณและเขามันมีพลังงานของความเป็นคู่ soulmate หรือ twin flame เขาจะเป็นฝ่าย take action และ อารมณ์ของเขาเขาจะต้องปรับเปลี่ยน ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลง จะต้องสม่ำเสมอแล้วก็แน่นอน เมื่อนั้นแหละ ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาจะเปิดทางให้ แต่เมื่อใด ที่เขาเปิดทางให้เขาให้โอกาสแล้ว แล้วคนคนนี้ยังมัวแต่งมโข่ง แล้วก็กลัว เขาจะไม่ได้การเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นใหม่นั้นอาจจะไปเกิดฝั่งคุณกับคนที่ใช่มากกว่าก็ได้ แต่คุณพระเขาไม่ยอม เพราะเขาสอดส่องชีวิตคุณน่าดู เขาจะไม่ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับใครหรอก เขาจะเป็นมารคอหอย เอ้ยไม่ใช่ เขาจะเป็นคนที่ไปตัด ไม่ให้คุณอะได้รู้สึกกับใคร นอกจากเขา คล้ายๆการจบและเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบที่ดีขึ้น คุณเป็นถึงเดอะสตาร์นะ เขาชอบอยู่แล้วแหละ แต่ก่อนน่ะเขาพยายามที่จะเดินออกจากคุณ เพื่อไปอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขาหรืออะไรที่เขาคิดว่ามันดีที่สุด แต่จริงๆ อันนั้นก็ดี แต่ทีนี้อ่ะ เขาโกหกใจตัวเขาเองมากกว่า เพราะเขาก็อยากมีครอบครัวส่วนตัวเป็นของเขา และเขาก็แค่เพียงไม่เงยหน้าเงยตามองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าเขายอมรับแล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองว่า คนทุกคนถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ต้องลงมือทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ให้แต่ฝั่งคุณทำคนเดียว มันจะเกิดขึ้น โดยการที่เอาอีโก้มาเป็นตัวฉุดรั้ง หรือเป็นข้อกังขาว่า จะต้องเป็นแบบนั้นแล้วเขาถึงจะชนะ นั่นคือการที่เขาหลอกตัวเอง เขาจะต้องทำ เขาถึงจะได้ความรักครั้งนี้ คุณเองคุณก็ทำ ทำมาแล้ว คุณยังไม่ได้ แล้วคุณก็จะไม่ทำ อันนี้ก็ไม่ผิด แต่สุดท้ายท้ายสุดการทำของเขามันจะประสบความสำเร็จ เพราะมันขึ้นไพ่ The Lover Wheel of Fortune มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยการกระทำของเขา ถ้าเขาทำ ถ้าเขาไม่ทำ ก็ไม่ต้องให้โอกาสเขา ไม่ต้องโน้มตัวลงไป ลองใจแข็งสัก 21 วันดู ถ้าไปไม่ไหว แล้วค่อยว่ากัน แต่ถ้าไปไหว ใช้แผนนี้ต่อ ดำเนินตัวเองแบบรักตัวเอง แล้วก็จะต้องมีกฎเหล็กว่าฉันจะต้อง ไม่อ่อนแอ แล้วก็ไปอยู่ณจุดเดิม จุดที่เขาจะต้องรู้ไต่ว่าคุณจะต้องเข้าหาเขา แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขา โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร อย่างนั้นผิดนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ โดยการ กดสมัครข้างใต้เนี่ยนะคะ ก็จะได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วก็ได้ถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีเดือนละ1ครั้งนะคะ หรือจะ add ไลน์ panlovetarot สมัครส่วนตัวก็ได้ ถ้าทำในระบบไม่เป็น หรือจะโอนแต่เฉพาะว่าทำบุญกับพระแม่ก็ได้ชุดละ100ต่อเดือนนะคะ ใต้คลิปเนี่ยมันจะมีตะกร้าปักก็เลือกดูสินค้าแพนก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นแหละพูดง่ายๆ พอได้มาก็นำมาหักพร้อมกับค่าโฆษณาแหละ เอาไปทำบุญ พวกคุณก็จะได้ผลบุญจากตรงนี้ด้วย ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาใน วาระที่สำคัญสำคัญที่มีเข้ามานะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากดูคลิป 3 นาที 1 นาทีด้วย แล้วก็ชุมชน ตอนนี้มีโปรในการดูดวงโปรดวงใจ เขาคนนั้น คนที่คุณมีใจอ่านแบบให้เล่าเรื่อง เป็น short clip วิดีโอ 3 นาทีนะคะ อย่างละเอียด แค่ 2 ใบแดงเท่านั้น add ไลน์ panlovetarot นะคะ เลขบัญชีจะอยู่หน้าโปรไฟล์ของไลน์ขั้นตอนต่างๆ ก็จะมีให้ได้บอกไว้เรียบร้อย ถ้ามาให้ครบถ้วนนะคะ แพนถึงจะ run คิวให้ คนไหนมาไม่ครบถ้วน ก็จะอยู่ณจุดๆนั้นแหละ ไม่ได้เคลื่อนไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านดูให้เข้าใจ มันจะไม่ได้เสียเวลาทั้งคุณแล้วก็แพนด้วย มันจะทำให้ทุกอย่างมัน flow แล้วก็ได้คำตอบที่เร็ว ไม่ต้องมีการถามย้อนไปย้อนกลับให้เสียเวลานะคะ เข้าใจกันตามนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็ในเรื่องราวของฝุ่น แล้วก็การที่ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น เพราะว่ามันก็ค่อนข้างส่งผลต่อร่างกายค่อนข้างมาก ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่มีอะไรก็ดูคลิปอยู่ในบ้าน ทำอาหารรับประทานกันนะ ก็มีความสุขแล้ว ยังไงเอาความปลอดภัยไว้ก่อน สุขภาพต้องแข็งแรง วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย